สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพาเธอกลับบ้าน
อ่า
เทปนี้นะคะถือว่าเป็นไอดอลกระเทยยุค 90 80 เลยอะ
ก็สุดเลยก็ได้แม่ตั้งแต่สมัยเราเด็กๆอ่ะ
เรายังแบบไม่เป็นหน้าม้าแหกควายอยู่ตอนนั้น
อาจจะเป็นแบบมีผมปลอยติดกิฟต์อ่ะ
ใช่เราก็เป็นแขกรับเชิญคนนี้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ
โอ้โหคือ
ช่วงนั้นก็จะมีใครแล้วก็
ถ้าเป็นของเมืองนอก
ใช่บริทนีย์สเปียร์ฝั่งเอเชียก็จะมีแม่คนนี้แหละเรียกว่าตำนานมากๆเลยแล้ววันนี้ดีใจมากๆที่นางได้แบบมานั่งตรงนี้เป็นเกียรติมาก
แท็กซี่อะเนาะ เป็นเกรดเป็นสี่เวอร์
ฉันอยากจะเตรียมพวงมาลัยโบกมะลิมาไหว้แม่มากๆ
มากราบด้วยเออ
ใช่เดี๋ยวไปรับแขกรับเชิญกันจ้า
โอ้ยแม่พูดมากอ่ะขอกินน้ำก็ได้ไหมก่อนไปรับแขกอ่ะ
เอาน้ำเปล่าไหม
ก็รู้กูไม่กินน้ำเปล่า
วิเดี๋ยวคนประเภทไหนว่าไม่กินน้ำเปล่าคือแม่คิดดูนะคะคนประเภทไหนที่อยากกินน้ำหวานมากถึงขนาดแกะเงาะกระป๋องเพื่อกินน้ำเชื่อมอย่างเดียวอีดอกแล้วเหลือจะเงาะไว้เป็นซากไว้ให้คนอื่นกินอันนี้แม่มึงลองนี่
ประเภทกระป๋อง อะไร
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
เออแค่ชื่อก็ healthy แล้ว
แม่ลองกินก่อน
จริงเหรอ
มันดีมันดีลองกินก่อน
ฉันเคยได้ยินชื่ออยู่นะ
มึงต้องเปิดใจ งา งา
เฮ้ยแม่รสดีอยู่นะ
รสเหมือนอะไร
ฉันว่าคล้ายๆอารมณ์แบบกินแก๊กฮวย
อ้าวแม่
เฮ้ย
นี่นอกจากเก๊กฮวยแล้วฉันจะบอกให้ว่าอันนี้เป็นแหล่งรวมวิตามิน
อืม
B เลยนะคะ
จริงเหรอ
มีทั้ง B3 B6 B12 ที่ช่วยบำรุงประสาทและสมอง
เฮ้ยดูเป็นโฆษณามากเลยอ่ะ
จริงๆมึงกินก็ดีนะจะได้แบบเป็นคนไม่ประสาทในทุกวัน
เฮ้ยแรงมากแม่แต่จริงๆน่าจะมีรสอื่นด้วยป่ะ
ตัวอื่นอะไรนี่หรอ
เออ
เฮ้ยแม่ไม่รู้หรอ
ไม่รู้จ้ะ
แม่ บ้าบอมึงไม่รู้ได้ยังไงนี่ไงคะแม่นี่คือรสใหม่ค่ะรสกราสเบอรี่ฝาสีส้ม
ยังไงอ่ะ
อ่ะแม่ลองกินก่อน
อ่ะ
ยังไง
ให้ถ่ายมาว่ารสชาติเหมือนวิตามินอะไร
อะไร
วิตามินซี
อย่าเรียกทายค่ะแม่อีดอกตัวซีใหญ่หลาเบลเลอร์ขนาดเนี้ย
เออ
มึงไม่เรียกว่าทายแต่ก็ถูกเพราะว่าซีรีส์อันนี้ของนางอันนี้เป็นวิตามิน
เออ
B
ถูก
ส่วนอันนี้เป็นวิตามิน C ถึง
สี่
200% ด้วยกัน
200%เลยเหรอแม่
ยับ
อ่ะแล้วมาช่วยเรื่องอะไรบ้าง
วิตามินซีนะคะก็คือช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายบำรุงหลอดเลือดให้แข็งแรงนะคะแถมยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระบอกว่าวิตามินซีนี่มันทำให้ผิวเราชุ่มฉ่ำอยู่แล้วและบวกกับน้ำด้วยอะไรด้วยกินน้ำเยอะก็ทำให้ผิวดีอยู่แล้ว
เออเหมือนคอรี่นะ ประโยชน์อยู่แล้ว
นี่ยังมีวิตามินซีเข้าไปอีกจะทำให้ผิวดีขึ้นไปอีกแม่
เฮ้ย รอด
แถมอีรสที่แม่กินนี่นะคะมีส่วนผสมของสมุนไพรไทยเฉาก๊วยสกัดช่วยให้แม่แบบสดชื่นแบบอลังการ
อืม เฮ้ย ครอบจักรวาลเวอร์แต่เอาจริงๆนะคนที่ไม่ค่อยกินน้ำเปล่าอย่างฉันนะมันทำให้กินได้เรื่อยเลยนะ
สุด กลมกล่อมค่ะแม่โซเดียมก็ไม่มีน้ำตาลก็ไม่มีคนที่ healthy อย่างฉันอย่างหล่อนที่กำลังจะ
เออ
healthy เนี่ย
เออ
ก็สามารถที่จะกินได้เรื่อยๆเลยเพราะว่าบางคนบางทีเราก็เบื่อน้ำเปล่าอะเนาะ
เออ น้องรสชาติมันแบบได้อ่ะ
ใช่บางทีคนเราบอกว่าต้องกินน้ำเปล่าวันละเป็นลิตรเป็นลิตรอะไรเงี้ยเอาใครกิน้น้ำเปล่าได้ก็ดีแล้วแต่บางทีเราอะเบื่อน้ำเปล่า
โอ หมดแล้ว มันก็ต้องแบบมีแบบปรับเปลี่ยนตัวช่วย
มีรส มีตัวช่วยมีรสมีชาติกันบ้างนะคะถ้าใครเบื่อน้ำเปล่านะคะยันฮีวิตามินวอเตอร์ดื่มดีมีวิตามินและได้
เออ และสุขภาพจ้า
นะคะหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านของท่านทั่วไปและที่สำคัญนะคะถ้าใครนะคะที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะแล้วก็คอมเมนต์มาว่าทำไมถึงอยากกินยันฮีวิตามินวอเตอร์นะคะ
เออ ดี อ่า
ยันฮีใจดีมากเลยแม่
เออยังไงแจกอะไร
แจกรางวัลละ2แพ็คถึง10รางวัลด้วยกันแพ็คใหญ่
สองแพ็ค ส่งถึงบ้านเลยเหรอ
ส่งถึงบ้านเลยค่ะ
เวอร์กูเล่นเวอร์
กูก็จะเล่นเวอร์เหมือนกันเอาไว้แช่เย็นกินนะคะอ่ะแม่ไปเล่นกันเยอะๆนะคะดื่มดีมีวิตามินได้สุขภาพแล้วยังได้ของแจกด้วยนะคะอ่ะไปรับแขกรับเชิญกันจ้า
อ่า ค่ะ ค่ะ ไปจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหวไหมลูกไปทำอีท่าไหนไหนเล่า
เมื่อคืน
วัน
ไม่
มีปาร์ตี้
เกิด
เมา
ที่บ้านวันเกิดผัวหนูเต้นเพลงพกเมียมาด้วยเหรอเราลื่น
ใช่
จริงป่ะเนี่ย
ในบ้านลื่น
ใช่แล้วหัวลงงี้พอเลือดหยุดติ้งห้า
กี่เข็มเนี่ย
เดี๋ยวโทษนะไม่น่า
ดื้อมากพี่ทาทา
ว้าย
แม่
กูไปตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
นางไม่ยอมไปนางดื้อ
ไม่ยอมไปมีความรู้สึกว่าถ้าเลือดหยุดเราก็ไม่ต้องไป
กดเกือบครึ่ง
มึง
นี่หว่า
ชั่วโมงอ่ะ
ถึกเหมือนกันเนาะ
ฉ่ำมากตอนตี 3ไปเย็บแผลถึง5 เข็มก็ยังมา
โอ้ยเก่งมากค่ะขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
ตื่น ยินดีต้อนรับนะคะสาวน้อยมหัศจรรย์ไอดอลของเรา
โอ้ยขอบคุณค่ะ
สุดๆไปเลยใครไม่ยังทาทายัง ติดตามแม่มานานมากและชื่นชอบมากแม่คือไอดอล
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
กระเทยแม่ต้องรู้
ก็รู้ก็ดีใจ
แล้วพวกหนูคือยุคแบบ 33
หนูยุคที่แบบแม่กำลัง
ดังเปรี้ยง
ปูที่
ฉ่ำฟูลี่มากๆใช่
ที่สุดใช่ใช่อยากให้สมัยนั้นมีโซเชียลอ่ะ
ช่วงที่เหมือนแบบ
โอ้โห
โอ้โหตอนนั้นไม่มีโซเชียลยังล้างตลับเลย
ขนาดนั้นไม่มีโซเชียลนะ
อยากให้มีโซเชียลอ่ะคือถ้าสมัยนั้นถ้าเล่าให้เด็กสมัยนี้ฟังอ่ะแม่
อ่ะ
เออ
ก็เป็นลิซ่านะ
อ่ะ จริง
ใช่ไหมลิซ่าตอนนั้นแต่ไม่สวยเท่าน้องเขา
แม
แม่
ตอน่นั้นแม่ก็ฉ่ำมากอยู่นะ
ทำ
น้องเอวนิดนึง
เอาเอวเล็กเอวเล็ก
กินอะไรบ้างไม่รู้
แต่ช่วงนี้สบายดีไหมคะแม่
สบายดีค่ะสบายดีก็อ้วนพลี
แม่
enjoy เป็นสล็อต
แต่หนูดูแม่นี่แม่ก็ไม่ได้ดูตัวใหญ่นะก็เอาอมนิดๆแต่ดูหนูน่ารัก
เป็นผู้ใหญ่ใจดี
เออใช่
ดูแบบอบอุ
ดูเป็น อบ่อุ่น
น
เป็นผู้ใหญ่ใจดีโอ้ยรักหนู
ดูอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ไม่อ้วน
จริง
ไม่อ้วน
น่ารัก
จริง
ไม่อ้วนไม่
นะ
จริงจริงจริง
อ้วนไม่อ้วนไม่อ้วนขนาดนั้น
รักอ่ะ
อ่ะย้อนไปสมัยเข้าวงการใหม่ๆเลยแม่เข้าครั้งแรกตอนไหน
ตอน6 เดือนเป็นแบบโฆษณา
อ๋อเหรอ
ใช่ถ่ายโฆษณากับคุณแม่ถ้าปังเลยที่แบบโอเคคนเริ่มรู้จักก็ประกวดร้องเพลงประกวดยามาฮ่า
เอาอย่าง
ยามาฮ่า
โอภาสรุ่นยามาฮ่า
ตอนนี้เป็นทำให้ห้าก่อนที่เป็น KPA
ยามาฮ่า
ยามาฮ่า
One and Only
ถูกต้อง
<laughs> นี่ดู
ตอนนั้นเรียนกับพี่อ้วนมณีนุชสเมรสุ
อ่า
ครูอ้วน
ก็ไปเรียนกับครูอ้วนแล้วก็บอกครูอ้วนว่าแบบเนี่ยอยากประกวดยามาฮ่า Thailand Junior Singing Contest
อ่า อ่าอ่า
พี่อ้วนมองหน้าพี่อ้วนบอกว่าเธอแน่ใจเหรอ
อ่าอ่า
เพราะว่าพี่อ้วนอ่ะเขาจะไม่ส่งเด็กคือเขาจะส่งเด็กเฉพาะเด็กที่แบบเรียนกับเขามากกว่าปีอ่ะ
โอ้
เออเออ
อ๋อว่าเขาฝึกมาแล
มีประสบการณ์แล้วถูกต้อ้ง
ว
อ่าตอนนั้นพี่ทาคือเรียนกับเขาได้ประมาณ
แม่ไม่มี ฉันยังไม่ได้เริ่มเรียนเลยฉันไปปั๊บฉันบอกนางเลยว่า
ก็เลยไปหาครูอ้วน
อ่า
จะประกวดค่ะอาจารย์
อ่า
ก็เลยมาเรียนด้วย
I want to be a superstar
อืม
แต่ละอย่างที่พูดออกมานั้นไม่อายเลยพาจะประกวดค่ะพี่ว่าบอกเดี๋ยวเรายังไม่ก้าวไปขั้นนั้น
อ่า อ่า
เรามาคุยกันก่อน
ชอบ
โอ้โห
ตอนนั้นแม่คิดว่าแม่ไม่ได้นะ
เพราะ
วิมันมีเด็กเก่งเยอะกว่า
เขาบอกว่าปี
มันมีเด็กเก่ง
เราอะเป็นปีแรกใช่เก่งเยอะ
พิธา มีคนเก่งๆเยอะ
เก่ง
เยอะ
มาก
เยอะใช่ไหม
มากแล้วคือทุกคนคือแบบว่าฝึกมาเป็นปีๆอะ
อ่า
อ่า
ในขณะที่เราคือแบบว่าจะประกวดอะสารแน่ไปประกวดแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
ก็ไปประกวดแล้วก็แบบตลอดการประกวดนี่คือแบบใจเต้นแรงมากอะจะได้ไหมไม่คิดว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยู่ดีประกอบกาศแบบร้องเลยไปดูได้เลยตลกมาก
อันนั้นเวทีแรกเลยไหมครับพี่ทา
ไม่ใช่ค่ะก่อนที่จะขึ้นประกวดเวทีนั้นเนี่ยเขาให้เด็กขึ้นไปลองหลายเวทีอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
เอาเหรอเหรอโ
อ่า
ใช่เสร็จแล้วปีหนึ่งหลังจากนั้นก็ออกอัลบั้ม
อเค อัลบั้มแรกคือ
อมิตาทาทายัง
เอาไปยัง
อ่ะมีอะไรทายังใช่ไหม
ใช่ใช่วะ
เอาแม่อัลบั้มแม่เอง
ใช่ดิใช่โอ
โอ้โอย
ยรบกวนมารักกัน
ทุกวันนี้ยังเปิดกันอยู่ในผับเลยอ่ะ
อ๋อ
จริงทุกวันนี้แม่ก็ยังต้องไปร้องอยู่บางคนน่ะอาจจะเบื่อฟังเพลงตัวเองอ่ะแม่ก็เบื่อบ้างในบางเพลงนะ
อ่า
อ่า
แต่คือสำหรับเพลงอัลบั้มชุดเนี้ยคือมันต้องบอกว่าทุกครั้งเวลาร้องเรารู้สึกว่ามันแบบมันศักดิ์สิทธิ์อะ
อ่า
อ๋อ
เออ
จริงๆมันศักดิ์สิทธิ์
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
ลองได้
เออ
มันร้องได้หมดแล้วก็คือทุก
เรื่อยๆใช่ไหม
อ่าอ่า
คนก็รู้จักแล้วมันเป็นสมัยที่ทำว่าแบบทุกคน happy อะต้องใส่กางเกง
กางเกง
เออ
สีเงินเอ้ย
เด็กสมัยนี้คือ ชอบแต่งตัวเป็นแบบของตัวเอง
อ่า
อ่า
ไม่ได้มีใครเป็นแบบอย่าง
อ่า
อ่า
ไม่ก๊อปกันถ้าก๊อปนี่ถือว่าไม่เก๋
อ่าอ่า
อ่าไม่เก๋ไม่เก๋
อ่า
แต่สมัยนั้นคือสยามนี่คือมีแต่กางเกงแม่
ไม่เก๋
ใช
ใช่ใช่อ่า
อย่างเงี้ยเป็นความทรงจำที่ดี
่
อ่าอ่า
มาก
เนาะอืม
แล้วยุคนั้นก็คือเขาปรารณาเราเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ตอนนั้นรู้สึกไงบ้างคะ
อ่า
เฮ้ยเก่งมาก เก่งมากๆเฮ้ยเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์เลยเหรอบินก็บินไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ตอนนั้นน่ะเด็กไง
เออ
จนไปถามรู้สึกไปถามพี่เล็กบุษบาดาวเรืองพี่เล็กก็บอกว่าก็เพราะว่าหนูอ่ะคือทั้งร้องได้เต้นได้พูด
อ่า
เออ
ได้คือไม่ได้ต้องปั้นอ่ะเพราะว่าจากประกวดร้องเพลงอีกปีนึงก็คือ
อ่า อ่า
ออกอัลบั้มเลย
ออกอัลบั้มเลย
อ่าอ่าอ่า
อย่างเดียวที่ทำในปีนั้นก็คืออัดเพลง
อ่าอ่า
กับอาเต๋อเรวัตพุทธินันท์
อ่าอ่าอ่า
ก็ มีทำแค่นั้นจริงๆก็เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้ทำได้อย่างนี้ก็เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์แล้วเหรออะไรเงี้ย
ก็ยังสงสัยอยู่ใช่ไหม
อ๋อ ในความรู้สึกเรายังสงสัยตัวเอง
ยังสงสัยอยู่ยังสงสัย
เออ
อยู่ตัว
อยู่ แต่
เออ
เองอยู่
ก็นึกในใจว่าแหมพี่เล็กกันนะพี่เล็กก็อยู่พี่เบิร์ดธงชัยพี่เล็กต้องรู้ดีว่าอะไรดี
อ๋อ
อ่าอ่าใช่ใช่
เออ
ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 อ่าอ่าอ่า
เออ
แต่วันเนี้ยคือพอเรามองย้อนกลับไปถึงชื่อเนี้ยแล้วเรารู้สึกน่ารักจังเลยอ่ะมันชื่อมันเอ็นดูอ่ะมันแบบโธ่ค่ะสาวน้อย
อืม
โถลูกอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
มหัศจรรย์
เออ
โถ
ค่ะเอ็นด
เดี๋ยวลูกเออู
ลูก ช่วงนั้นนะช่วงพิธาเข้าโรงการแรกๆอ่ะมันก็จะไม่มีคนแบบพิธาเลยคนที่ดูมันมาเซลเซลเป็นเด็กเซลเซล
เออ คือ
ซึ่งเพื่อนสนิทก็จะมาถามแกฉันถามแกจริงๆเถอะตอนนั้นแกมั่นใจไหมเขาบอกว่า
เออ
กูไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นหรอก <laughs> ข้างในมันก็หวั่นแต่เราจะก้าวขึ้นไปทันทีอะ
เออ
เราควรจะต้องเป็นคนแบบเฮ้ยไปเว้ยอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออ
ถ้าสมัยก่อนอ่ะเขาก็จะแบบเรียบร้อยเอาเพลงเรียบร้อยเงี้ยพอพี่ทามามันจะโดดมาเลยเหมือนแบบ
เรียบร้อย มันอ่ะใช่มันโดดออกมาจากทุกคนเลยพูดจะฉานอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเด็ก
เวลาคนด่าเราอะเราไปถามพ่อแม่แบบเขาด่าหนูทำไมอะคือไม่เข้าใจอะไรเงี้ย
เออ เขาด่าอะไรวะเฮียงวะ
ก็แบบดัดจริต
มั่นใจเกินอะไรเงี้ยเออ
มั่นใจ
ในยุค
สอด
สมัยก่อนในยุคนั้น
นั้นเลยเนาะ
แล้วแม่เราพูดกับเราอย่างหนึ่งแม่บอกว่าถ้าแม่บอกว่าไม่ดีอ่ะก็ไม่ดีแต่เนี่ยแม่ว่าไม่ได้ไม่ดีเพราะแม่เปิดให้ลูกกับเป็นคนพูดเชิด
เออ
เออ
เลยไอ้ถ้าแม่กูไม่ว่ากูจะไปแคร์คนอื่นทำไมแล้วแม่ทานเนี่ยคือเรื่องมารยาทเนี่ยอันดับหนึ่งนะเราเป็นคนพูดจาฉะฉานน่ะแต่เราไม่ได้เสีย
เออเออ
เรามีมารยาท
มารยาท
ถูก
พ่อจะสอนตลอดบอกว่าถ้าพูดเรื่องดีของใครไม่ได้ไม่ต้องพูดเลยดีกว่า
ไม่ต้องพูดเงียบ ถูกอันนี้ส่งผลถึงการเลี้ยงลูกของเราด้วยปะ
เออ
ส่งแต่เลอ่ะเลเขาเป็นเด็กผู้ชายไง
อ่า
เออ
บางทีเด็กผู้ชายไปจี้จี้อะไรมันมากๆอ่ะไม่ได้ต้องมีจังหวะในการพูดอย่าง
ไม่ได้
อ่า
เงี้ย
เออ
อันนี้อาจจะเป็นบุญที่ทำกับพ่อกับแม่
เอ
เออ
คือจริงจริงคือแบบ
อ
เออเออ
เลเป็นเด็กไม่ดื้อเลยพูดคือฟังพูดอะไรแล้วรู้เรื่องหมด
เออ อ่าโอเคโอ
ไม่
เออ
เคโอเค
ซนไม่ดื้อ
อ่าอ่า
เออเลี้ยงง่าย
ไม่ซนไม่ใช่
ขอคุยเรื่องตอนนั้นหน่อยมีสิ่งหนึ่งที่หนูชอบมากตอนนั้นคือตอนซีเกมปะซีเกมหรือเอเชียนเกมวะ
เอเชียนเกมเว้ยแก
เอเชียนเกม
เอเชียนเกม Reach for the Star ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ภูมิใจมากไหมตอนนั้น
โวยพูดที่สุดในชีวิตที่พลาด
แล้วเราเห็นพี่โผล่ขึ้นมาก็คือแบบ
โอ้โห
อย่างนี้เลยอ่ะเป็นไงมั่ง
ยังบอก
ตื่นเต้นมากอะแล้วก็จำได้ว่า ear monitor วันนั้นไม่ติดขึ้นมาอยู่กลางสนามเนี่ยมันก็คือไม่ได้ยินอยู่แล้วเพราะว่าเสียงมันจะสะท้อนต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองอะร้องเพลงเหมือนที่บอกว่าชินกับการร้องมอนิเตอร์มาก่อนพอเราชินกับมอนิเตอร์เนี่ยมันทำให้ปัญหา
จ้ะ เออ
อ่าแบบเนี้ยเออ
แบบเนี้ย เราจะสามารถปรับได้พี่ก็ปรับแต่ตอนนั้นเนี่ยมันเอาตรงๆนะหูก็ต้องใส่มันไม่ได้เหมือนสมัยเนี้ยที่จะมานั่งแบบ
แต่เชิด
ไม่ได้แล้วนี่
มัน
เชิด
มันงานใหญ่อ่ะมันแบบเออ
งานใหญ่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
เชิดไม่ได้
9 ท่านเสด็จนายกทุกอย่าง
ใช่ทุก
ทุกคนทุกมา
ไป
มาหมด
ตรงนั้นเราจะมาเคว้งเฟียสแต่ไม่ได้
หมด
จะเบียนเซ่อะไรไม่ได้เออไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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 
เออเดียวอ่ะ
มันต้องเป๊ะบ้านโป่งอ่ะเธอ
มันถ่ายทอดด้วยไงถ่ายทอดสดด้วย
ใช่โชคดีที่ซ้อมกันเยอะมันก็เลยแบบ ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ลงมาฉันนี่แบบ
เออ เหงื่อแตกนะ
โอ้ย
มากร้องไห้เลยมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
เออ
แล้วบ้านเราสามัคคีมากทุกคนมางานนี้คือแบบเห็นคนสุดลูกหูลูกตาแบบ
เออ
คนมันต้องเยอะมากแน่เลยอ่ะ
เยอะมากเยอะมาก
คนไปเยอะมากคนไปเยอะมากๆเลย
ขอโป๊มาถึงเรื่องตอนที่พี่ทาจะไป go inter บ้างตอนที่เราจะออกจากแกรมมี่อ่ะเรามีการตัดสินใจที่แบบว่ายากลำบากขนาดไหนบ้าง
เออ ยังไงเออเนาะ
ตอนนั้นอาเต๋อเรวัตเนี่ยเสียพอดีพี่ก็เริ่มรู้สึกเหมือนกันแหละว่าเราจะทำอัลบั้มยังไงต่อเพราะคนที่ทำเรามาทั้งสองอัลบั้มเนี่ยคืออาเต๋อตอนนี้มันคือเหมือนบริษัททั้งหมดถูก
อินเตอร์
freeze ไว้
ฟรีซ
ฟรีซไว้
แล้วพี่ต้องต่อสัญญาพอดีแต่จริงๆสัญญาหมดแล้วก็เลยคิดออกอย่างเดียวว่าอยากกลับไปเรียนหนังสือเพราะว่าสัญญาของคุณพ่อคุณแม่ว่าจะจบ high school คุณพ่อก็บอกว่าถ้าตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกอยู่เฉยๆไปก่อนแต่ในตอนนั้นพ่อวางแผนไว้ให้หมดแล้วคือพ่อเนี่ยได้ติดต่อแบบว่า
อืม
BMG ติดต่อ Warner ติดต่อ
อืม
Sony Columbia ที่ต่างประเทศแล้วพ่อคือพยายามบอกข้อดีของเราว่าเนี่ยรู้ไหมว่า
หมดเออ
you อ่ะพูดภาษาอังกฤษก็ได้ you เคยมีประสบการณ์ของการออกอัลบั้มมาแล้วเนี่ยทำไมจะไม่ทำอินเตอร์เราก็บอกว่าเราไม่คิดว่าเราจะทำได้
ปังว่ะอืมแล้วไงต่อ
เออ
พ่อก็บอกว่าเอางี้ถ้า I หาบริษัทที่ยอมเซ็นกับ you อ่ะ
เออ
เอาไหมล่ะ you จะเซ็นยอมไหมล่ะ
เวอร์มากเรา
เฮ้ย
เวอร์
ไปได้บริษัทใหญ่ม
โอ้มากอ่
มาก
า
ใช่
ะ
ก
ใช่แล้วตอนนั้นพ่อวางมือเลยนะพ่อจะบอกว่าต้องเอาคนที่เป็นผู้จัดการมาทำแล้วตายแล้วสุดยอดอ่ะ
มาทำ
เออ
เออ
ซึ้งอ่ะ
ตั้งเอาใครมาเป็นผู้จัดการให้พี่
รู้จักวงคิสป่ะผู้ชายแต่งหน้าแต่ง
ไลลาเป็น
ลายลายเป็น
อ่า
เออเหมือน
ดาวเป็นอะไร
อ่า
เออเป็น
อย่างเงี้ยเป็น
อ่า
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรล็อกเกอร์
ร็อกเกอร์
อ่าอ่า
เออ
นั่นแหละคุณดักแบงเคอร์ก็เลยเป็นผู้จัดการคนแรก
อ๋อ
ในที่เป็นอินเตอร์
โอ้ย
ปังมาก
ใช่รู้แม่เพิ่งคิดในใจว่าเนี่ยคือข้อหนึ่งของการเป็นเด็กแล้วตอนนั้นนะที่เวลาเรามีพ่อมีแม่ที่แบบสนับสนุนเราอย่างดีนะเราไม่กลัวเลยเลยรู้ป่ะ
เออเราไม่คิดเยอะ
เออ
เราไม่กลัวเลยตอนนี้ตอนแก่เนี่ยนะจะทำอะไรนิดๆ
เราไม่กลัวไม่กลัว
โอ้ย
หน่อยๆกลัวไป
ใช่ใช่ใช่
คิดไป
หมดคิดไปหมดจะต้องบอกตัวเองว่าเธออยากเป็นไหมจ๊ะเธออยากเป็นคนแก่คนนั้นไหมจ๊ะ
ใช่ อ่า
ที่ทุกคนแบบว่าไม่อยากคุยด้วยอะจ๊ะ
เออ
อ่า
เธออยากเป็นไหมจ๊ะต้องคอยบอกตัวเองเงี้ย
เออ
เออ
เธออยากเป็นไหมจ๊ะ
อ่าอ่าอ่าก็คือตอนนั้นพี่ก็ทำไป
ภาพใจมันกล้าเว้ย
อื
เออ
คือมันแบบ
ม
เอาเว้ยอย่างเงี้ยมันคือเรื่องของความกล้าของเราอะที่แบบ
อ่าใช่
เออ
ไปลุยเอาอะไรอย่างเงี้ยเต็มที่
เออ แล้วก็ปังมาก
ปัง
เฉิด
คือตรงเชิดเนี่ยมันก็เชิดนะ
เออ
อืม
แต่ตรงเหนื่อยก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยดิ
เหนื่อยเนาะโอ้
เหนื่อยมาก
ต้องเหนื่อยอยู่แล้ว
โห
ช่วงนั้นบินเยอะมากอะแล้วไม่ได้เที่ยวไง
เออไปทำงานไป
ทำงาน
ทำงานไง
ทำงานไปทำ
บางทีตื่นมาต้องโทรไปถาม reception ว่านี่อยู่ประเทศอะไรอะบินจนตื่นมาใช่ป่ะแบบบางที
หมดอะเออ
jet lag อะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะกูอยู่ประเทศอะไรวะเนี่ย
เออ ตอนนี้บินอยู่ประเทศอะไรเออ
Hello where is this
เออเออ
ต้องถามว่า what country is this
อืม
เออ
เคยไปสิงคโปร์ไปงาน MTV Music Award จำได้เลยพาแดนเซอร์ไปกินข้าวมันไก่นั่งอยู่แล้วแบบเฮ้ยทำไมโลกไม่หมุนวะจะแบบน่าจะไปฟาดกับชามข้าวอ่ะ
โอ้
เอาไม่ได้นอนหรืออะไรพี่
ย
ไม่ได้นอนไง
อ่า
เออ
แล้วนอนมันก็เปลี่ยนประเทศกันจนแบบ
งงอะ
งงไม่
งงเวลา
ร่างกาย
หมดอ่ะ
ไปหมด
มันลงร่างกายมันลง
กลับมาเมืองไทยนี่คือไม่ได้นอนบ้านนะคือนอนโรงแรมแถวใกล้แถว
เออ
airport
มันทำร้ายดอนเมือง
ก็คือนอนตรงนั้นแล้วไปบินเลยแล้วก็กลับไป
โอ
ใช่ไม่กลับบ้าน
นอนตรงนั้นอีกแล้วก็ไม่
้ย
ไม่กลับบ้าน
กลับบ้าน เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
ตอนอัลบั้มนั้นอายุเท่าไหร่คะตอน I Believe อัลบั้ม แรก
I Believe นั้น22
และ happy มา
อ๋อ
โอ้โห
เลยดิ
สวยมากตอนนั้นน่ะ
สวยมาก
สวยที่ สด
หอมเวอร์เลยมั้งตอนนั้นนะหอม
มากก็ภูมิใจในตัวเองมากว่าแบบภูมิใจในความกล้าต้องให้ความเครดิตพ่อจริงๆ
ตอนทำงานช่วงแบบดุมดุมทัวร์หรือว่าช่วงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีเรื่องอะไรแบบสนุกสนุกบ้างไหมอะ
เออ
ถ่ายมิวสิกวิดีโอดูมเนี่ยถ่าย4วันนะ
ถ่ายยาวจัง
ถ่าย4วันแล้วถ่ายฟิล์มไปทั้งหมด200กว่าม้วนอะเธอต้องเข้าใจว่าหนังแขกมันเป็น
โอ้โห มันแบบ
เออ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 
industry ที่ใหญ่มากอุ้ยแต่งหน้าก็ต้องมานั่งแต่งใหม่ทุกฉากไม่มีมานั่งแค่ลบตานะ
เออเป็นนาง ไม่ touch up หรอแม่
ไม่มีทักอัพ
ไม่ จำได้ว่านางลบแต่งใหม่จนรู้สึกว่าหนังหน้าจะไม่เหลือแล้วนะ
ไม่รถ
แห้งแล้ว
แห้งมากแต่ละฉากเนี่ยคือฉากที่ไปอยู่ในโคลนอ่ะ
เออ
คุณจะให้ถ่ายแล้วรีบอาบน้ำแล้วแบบ
ก็ไม่ได้
ไม่
มัน
อันนั้นคือหนึ่งวันหนึ่งวัน
ได้
วันแล้วเสือกเป็นวันสุดท้าย
เลยอะอยู่ในโคลน อ๋อ
กูต้องไปขึ้นเครื่องจำได้เลยว่ายังนั่งแคะอ่ะแคะหูเพราะว่าโคลนเนี่ยไปติดอยู่ในซอกหูอ่ะพ่อเนี่ยต้องมานั่งเอา
อ๋อ แต่ข้างในเออ
cotton bud อ่ะ
โอ้โห
เออเออ
แล้วฉันจะตก flight อ่ะฉันจำได้เลยแล้วไปประเทศอะไรไม่รู้
บินงานต่อ
บินต่อไปต่อ
โอ้โ
คน
เลย
ห
คือถ้าเป็นกระเทยก็คือวิ่งงานก็คือวิ่งแค่ลาดพร้าวไปสาทรแต่นี่คือวิ่งจากอินเดียไป
เอออินเดียไปประเทศอื่นนะ
วิ่งงานเรื่องงานอื่น
ไปประเทศอื่นไปสิงคโปร์ไป
เออ
เป็นสิงคโปร์
ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ้าวตอนนี้แม่มีโปรเจกต์อะไรทำบ้างปะ
เออ
ขายกางเก
อะ
งทาทา
นี่เหรอ
เอ้ย
ใช่มันคือ wrap pants ถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกว่ากางเกงเลเป็นเสื้อผ้าใส่ง่ายๆในยุคก็จะเหมาะกับอากาศบ้านเราแล้วก็ใส่ได้คนทุกหุ่น
ขออนุญาตสัมผัสเนื้อผ้าหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิคะเป็นแบบว่า
ไม่แต่ลายสวยนะ
เป็นแบบกราฟิกแล้วแม่ก็เป็นคนชอบลายเสือ
ตรงนี้มันยางยืดหรือว่ามันเป็นอะไร
เออ
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นวิธีการผูก
ดีนะดูสบายดี
ใส่ง่ายได้
ใช่
ขายเมื่อไหร่แม่
ได้
เดือนนี้แหละไปปลายเดือน
ขายช่องทางไหนดีกว่า
IG ค่ะ
ไอจ
IG ก่อน
ี
IG Facebook ไปสบาย
อยู่ดีทำไมมาทำกางเกงอ่ะ
มันนึกถึงตอนกางเกงทาทาด้วยมั้ง
เออเออช่องเออ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากทำเสื้อผ้าที่แบบทุกคนใส่ได้แล้วใส่สบายแล้วแบบเราเป็นคนชอบ
เออ
material นี่อันนี้กับอันนี้นี่คนละผ้านะ
คนละผ้าเออไปแบบต่อ
คนละส่วน ต้องต่อผ้าต้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็
อ่า
challenge หน่อยมีอะไรอีกอะแม่ก็กำลังทำอีกอันนึงชื่อว่าครัวชุ่มชื่นทำกับพี่สาวขายอาหารใช่ขาย
ขายกับข้าวอาหาร อาหารอะไร
อาหาร
กับข้าวมีหมดเลยทุกรูปแบบแม่ทำเองนะ
เพราะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เคยเห็นในไอจีกับพี่สาวพี่หาชอบเอากุ้งเอานู่นมาทำกับข้าว่กันเออน่ารักเ
ชอบทำ ใช ใช่นี่ตามจริงอะเนี่ย
ตามจริงชอบจริงแม่อยากกลับมาร้องเพลงไหมอะ
ออจริง
คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะไม่เคยเลิกร้องเพลง
อยากให้แม่ออกอัลบั้มใหม่เนี่ย
แม่กับรีฮันน่าใครจะก่อนกันตอนนี้เพราะเป็นนางขายเหมือนกัน
เพราะตอนนี้เป็นนางขายไปแล้ว
โอ๊ยตอนนี้เป็นแม่ค้าเป็นทั้งคู่ไง
เออแม่ค้าทั้งคู่เลยเออ
เอย
ฉันกำลังคิดในใจว่าฉันอยากจะเอาเพลงมา cover แล้วก็ร้องใน YouTube มีเหมือนกันแต่คือเราอ่ะคุ้นกับการร้องและมีคนดูแต่พอมายุค
เออเออ
ยุค
นี้พอเริ่มเห็นแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้เราก็เริ่มปรับแต่ว่าคือจะออกซิงเกิลใหม่เนี่ยอันนี้จะเล่าให้ฟังว่าใจอ่ะไม่รู้ว่ามันจะแบบ relate กับอะไรเพราะว่าเวลาเป็นคนออกอัลบั้มอ่ะมันจะต้องออกกับสิ่งที่เรารู้สึกอยู่ตอนนั้นทำอยู่ตอนมี story ใช่
มี story อยู่มี story อยู่มี story อยู่ตอนนั้น
คือจะให้เอาเพลงมาอ่ะเธอร้องอย่างเงี้ยถ้าทำไม่ได้อ่ะ
ก็เป็นเรื่องราวของการขายเสื้อผ้า
ตอนนี้ฉันคงร้อง บ้าเหรอแก
ขายเป็น cooking เป็นต่างๆแล้วก็ทำเป็นเพลง
ฉันร้องเรื่องลูกไม่ดีกว่าเหรอ
เออ ลองเรื่องแม่อยากฟังแม่ร้องเพลงสักหนึ่งท่อนได้ปะอ่ะอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนดีกว่าท่อน
เออ
อ่ะ
ฮุกก็ได้ไป
อย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลยเพราะฉันไม่เคยรู้เลยไม่รู้ว่าจะเลือกใคร ขาดเธอ กก็เหงาขาดเขาก็คงเสียใจ
เออ
ไม่อยากจะเลือกใคร อยากเก็บเธอเอาไว้ หลายหลายคน
โอ้ยปวดหัว
ตบมืออาจจะขับรถอยู่ตบมือไม่ได้
ฟังมาก
เฮ้ย
เนี่ย
คนลุกอ่ะ
นี่คือ
เราก็ยังร้องเพลงได้อย่างมีศักยภาพสูงสุด
อ๋อ
แม่ต้องทำ YouTube Channel สิ
เธอทำให้ฉันไหมล่ะ
เฮ้ยทำแบบเหมือนไลฟ์สไตล์แม่มันก็ลดหนักอาจจะร้องเพลง cover ต่างๆนานาอะไรเงี้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรไปอะไรเงี้ยคนดูอยู่แล้ว
เอออ่ะเดี๋ยวจะลองพิจารณาดู
เออลองดูอ่ะเข้าเรื่องท้ายนะคะชีวิตบัดซบคุณแม่มีเรื่องอะไรมาเล่าให้หนูฟังบ้างไหมคะ
ตอนทำงานหรืออะไรเงี้ยเคยเจอแบบ
เรื่อง เรื่องขี้เรื่องเยี่ยวอะไรได้หมดเลย
ทำไมกินแล้วมันเป็นแบบนี้ไปเลยนะตอนเนี้ยตอนนี้คือกินจะลดยังไงกูก็ลดไปไม่ได้ละ
ตอนนี้คือชีวิตบัดซบจริงจังไป
บัดซบมากคือแบบว่าไม่เข้าใจเมตาบอลิซึมของคนเราตอนเด็กๆเราก็ฟังนะที่คนแก่เขาบอกว่าเฮ้ยเขากินอะไรแล้วแบบอุ้ยลดยากเฮ้ยมันลดยากจริงเว้ยแบบกินอะไรนิดๆหน่อยๆคือไปหมดแล้วอะไรเงี้ยจากคนที่แบบว่าดูแลหุ่นตัวเองไม่ได้อยู่แล้วก็ดันมาเจอเรื่องโควิดที่กูจะต้องมานั่งกินให้เยอะก็ไปเอ๊ะนะโมโหก็เลยแบบช่างแม่งละ
สุขภาพแม่เป็นไงบ้างตอนนี้
สุขภาพดีสุขภาพดีสุขภาพจิตก็ดี
โอเคเนาะ
ดี
สุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ให้แม่ปิดรายการให้หน่อยเป็นธรรมเนียมของรายการ
ไม่ได้เอา
ขอบคุณนะคะที่ดูรายการนะคะพาเธอกลับบ้านนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืม
จ้ะแม่
subscribe นะคะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะอย่าลืมดูเทปของแม่ค่ะ
อ่า
ขอบคุณพี่ทามากเลยนะคะวันนี้
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ขอบคุณ
คะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยากใช่ ปะ
I don't wanna be like Cinderella sitting in a dark old dusted cellar waiting for somebody
ไม่ได้ นะจะมาเลยนะ อ่า
to come and set me free. I don't wanna be like Snow White waiting for a handsome prince to come and save me on a horse of white. Let's ride side by side. Don't wanna depend on no one else. I'd rather rescue myself.
ดีไปก่อนแล้ว เลิฟเวอร์เพลงเนี้ย